X-SERIES รถบ้าน
ครับผม
รถใหม่ไม่น้อย
ไม่น้อยเลย
โสมป้ายแดงครับพี่น้อง
ครับผม
เลขไมล์แลน10,000 โล
10,000 โลครับ
สีไม่เคยเคลียร์แม้แต่ชิ้นเดียวเจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียว
จ้า ลำดับเดียวครับพี่เสม
นะและที่สำคัญ
ครับผม
นะทุกเครดิตจบรับรถที่
0 บาทโอ้โห
โอ้โหฟรีจองฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวรับรถครับ
ปี ครับผม รับรถเลย
ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
8,600 บาทเอ้ย
โอ้โห 8,500 โอเค
8,500 8,500
8,500 บาทไปมาสวัสดีครับพ่อไอเสมรถซิ่งครับผม
500 บาท จ้ะ ครับผม
พ่อไอเสมทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามจัดให้สำหรับพ่อพี่น้อง
ทั้งที
FC ไปทำมาหากินครับผม
ครับผมสวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่าครับผมมาพบกับเสี่ยยะทั้งทีก็ต้องจัดหนักจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าของเราครับผม
ไปครับมาเน่ภาพรถรุ่นยังครับเสี่ยยะบ้านท่า
New Isuzu D-Max 1.9 S 1.9 Blue Power
เฮ้ย X Series เลย
iX Series เลย
<laughs> ใช่
1.9 X Series ปี 2021 ครับผม
ท็อปสุดของรุ่น
ท็อปสุดเลย
นะท็อปสุดตัวแพงที่สุดของป้ายแดงเลย
ครับผม ของป้ายแดงเลย
นะและที่สำคัญจัดได้เกินครับ
ครับ เกินบุญ
นะเกษตรกรออกรถ
0 บาท
ค้าขายออกรถ
0บาท
พนักงานบริษัทออกรถ
0บาท
ก่อสร้างออกรถ
0บาท
ผู้รับเหมาออกรถ
0บาท
ค้าขายออกรถ
0บาท
เลี้ยงวัวออกรถ
0บาท
เลี้ยงควายออกรถ
0บาท
นะเลี้ยงเมียน้อยได้ปะ
โอ้มาได้เนี่ย เมียหลวงสิตามตีเนี่ย
<laughs> ไปเบิ้งรถพี่น้อง
มา 1.9 Blue Power X Series ครับผม
โอ้โห
โอ้ยสติกเกอร์แท้จากโรงงาน
ไฟโปรเจคเตอร์ daylight
กระจังนาอุ้ยตะเมนรอผุดผู้รอบักโม่บักแตง
LED นะสภาพรถใหม่ป้ายแดง
จ้า
ก็คือมึงขับมา return เดียวแล้วมาขายเลยไง
แมน ขัดได้ทิศเดียว
ออในทริปเดียว
ทิศเดียวทิศเดียว
นะสภาพ
จ้า
กิ๊บกิ๊บครับพี่น้อง
จิบจิบเลย
โฉมเดียวกับป้ายแดง
ครับ
นะและที่สำคัญ
จ้า
ป้ายแดงออกรถเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้
ดาว 4-5 หมื่นดาวแสน2 แสนกูไม่รู้
ไม่รู้
มาหาไอ้เสมกับเสี่ยยะ
ครับผม
ต้องจัดพี่น้องให้ไปทำมาหากิน
ออกรถ
0 บาทพอ
เอาไปเลย
โอ้โหดอกเบี้ย 0% 12 เดือน
12 เดือน
นะขับฟรีนะ
ครับผม
รับชมวิดีโอนี่รับส่วนลดอีก
จ้า 20,000 บาทครับผมโอ
โอ้โห บัตร้ใบเดียว
ย บัตรไปเดียว
ฮะมวนบัตรประชารัฐนะบัตรประชาชน
อ่ะ บัตรคนจนบัตรคนพิการก็ไม่ได้นะ
บัตรยังไงส่งในบัตรคนจนกูบัตรมือเลย
เอาบัตรประชาชนมา โอ้ย
เอามาเบิ่งทางไหนพี่น้อง
ครับผม
โอ้นะ X Series นะ
ไม่หน่อยไม่หน่อย
X Series ครับตัวพิเศษของเขาคือจะเป็นโลโก้แดง
ครับ โลโก้แดงครับ
นะแล้วก็ตะเข็บพวกนี้
จ้า
ข้างในมันจะเป็นโฉบเฉี่ยวด้วยสีริมแดงครับพี่น้อง
มาสีแดง สีแดงกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction ครับผม
เห็นปะขี่มุ้งขี่มือพวกนี้ครับพี่น้อง
ไม่มีไม่มี
รถไม่หมื่นเดียวมือหนึ่ง12,000 โล
12,000 โล
ทำไมไม่แท้เนี่ยอมขี้หมาพูดชนะเลย
ครับผมจอกล้องคงก็กล้องถอยมีหมดนะ
รับประกันเลขไม้แท้
ครับผม
ด้วยวิชาชีพขายรถมา10 ปีถ้ามีการกอไม้
วิชาชีพ ครับ
นะ เอามาคืน
เอามาคืน
เดี๋ยวเอาค่าเสียใจไปอีก 100,000นะ
แมน ผู้ใดใจ
กูนี่แหละจะจ่าย
เองเลยนะ
<laughs>
โอเค เดิมหมดตะคงตะเข็บน็อตประตูไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับเดิมหมดรับประกันให้เลย
เดิมหมด
จ้ะ
น็อตไม่ขยับสักตัวเอาง่ายๆรถคันนี้นะไอเสียมจะรีวิวตั้งแต่ประตู
สักตัวเลย ครับ
ฝาท้าย
ครับ
ขี่ตะเล่ฟังพุ่นห้องเครื่องฟังพุ่นถ้าน็อตมีขยับแม้แต่ตัวเดียวรับส่วนลดตัวละ 20,000 โอเคไหม
ครับผม จ้ะ ตัวละ 20,000 เลย ครับผมโอเค
นะรถใหม่ขนาดนี้
ครับ
ประตูถอดมึงกล้าซื้อไหม
ไม่กล้าครับ
รถใหม่ขนาดนี้ยกเครื่องทำเครื่องมึงกล้าซื้อไหม
ไม่กล้าครับ
เราต้องรีวิวให้ชัดเจนพี่น้อง
ให้ชัดเจนครับผม
นะเอาล้อเดิมๆจากโรงงานอยากได้แม็กซิ่งก็สั่งมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้
สั่งมาอีกเอ้า
นะอันนี้เอาไปทำมาหากิน
แต่อย่างนี้แม่งก็โคตรหล่อแล้วนะหล่อแล้วนะ
รอแล้ว นะความพิเศษของ X Series ครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
ครับผม รอบคัน
นะโอ้โห
ครับผม
รถครับเป็นรถบ้าน
ดูดิ ครับ
เห็นปะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะ
เดิมหมดครับน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะครับผม
กระบังกระบะ
ไม่มีรอยจงรอยเจาะครับผม
ต่อคอกมาบอเพื่อน นะรับประกันครับรถคันนี้เป็นรถบ้าน
จ้า จ้า
นะรับประกันบ่เคยมีการส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขซี่ตัดต่อเลขถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่ม
ครับผม
รับประกันโครงสร้างของรถเดิมโตเครื่องของรถเดิมเลขไม่แท้
ครับผม ครับผม หมด
สีไม่เคยเคลียร์แม้แต่ชิ้นเดียว
ครับผม
นะแล้วก็รับประกันครับรถคันนี้บ่เคยต่อคอกต่อแซง
จ้ะ ต่อแซง
นะบรรทุกของหนักมาก
ครับผม
จะได้สบายใจบ่เคยแลนน้ำทะเล
แมน แมนครับ
นะบ่เคยแลนอาหารทะเล
ครับ
นะโมเมนต์ว่าฮื้อข้างล่างขึ้น
มา
ผุหมดเลย
จังสั่นกับยาซิซื่อเรารถปีใหม่ขนาดนี้เธอ
สบายใจได้โคตรใหม่
ครับผม โคตรหล่อคันเนี้ย
หมื่นโล
10,000 โล
สภาพนี้
ครับ
มือสองมีคันเดียว
มีคันเดียว
ถ้าอยากได้สภาพนี้นะจองทีหลังนะพุ่นไปซื้อป้ายแดงเลยเพราะว่า
รีบเลย ไปป้ายแดง
มันมีแค่คันเดียว
แต่ ป้ายแดงต้องรอรถอ่ะพี่
3 เดือน
3 เดือน ปัจจุบันผมรอมา6 เดือนแล้วผมยังไม่ได้รถเลยพี่
ผู้ใดมีเงินดาวอันนี้ไม่ว่าไปมือหนึ่งเลย
ครับผม ไปมือหนึ่ง
แต่อันนี้ไอเสียงกับเสี่ยยะจัดให้สำหรับพี่น้องงบหน่อย
ครับ 0 บาท
จบที่0 บาทครับมา
ครับผม มา
อยากได้รถดีๆงานมารอ
ดูดิ ตะคงตะเข็บเดิมหมด
เดิมหมดครับรถบ้าน
น็อตประตูเดิมหมดผ้ายางนี่ยังถุงยางยังฉีกมาหมดเลย
เป็นไง
สกปรก
<laughs> ถุงยางยังไม่แกะเลย
ใส่ถุงยางแล้วมาฉีกให้มันเรียบร้อยมาเก็บให้มันเรียบร้อย
ถ้ารถคันนี้ไม่เดิมเนี่ยเดี๋ยวเสี่ยยะจะจุดไฟเผาโชว์เลย
ครับ จุดไฟเผาเลย จบไปเลย
เอา นะ
ดูห้องเครื่อง
ของเครื่องยังไม่ได้ลากเลยสูขี่ไล่แท้แต่ว่าก็ยังไม่เอาเดิมมันครับ
เดิมหมด
เอาตามที่ผู้เบ้ากันนะหัวน็อตไม่ถอดนะ
ชี้ให้เบิ่งเลย ไม่มีรอยถอดรอยแกะ
ถอดไหมถอดไหมฝาโปร่งถอดไหม
เดิมหมด
ถ้าถอดจะลดให้ตัวละ 20,000แผ่นเพจเดิม
เดิมหมด นี่ น็อตแบตยังไม่มีรอยไขรอยแกะเลยน็อตแบตยังไม่มี
โอ้โหเครื่องเดิมๆฝาโปร่งหม้อกอยครบ
เดิมหมด เดิมหมด เด
เม็ดิอาร์คเดิมหมดครับพี่น้อง
ม ครับผม
โอ้โห
โอ้ยปวดโพ
รอจัด
ครับ
นะเรียกว่าบักสุดรอเลยคันนี้
รอจัดนายกบอก ถึงนายกลาออกก็ยังบอกว่ารอจัด
<laughs> ตู้เหรอนายกตู้เลยไง
นายกจูนายก เห็นได้ยินข่าวว่าจะลงนะเดี๋ยวนี้ไวๆนี้ แต่นายกตู้เขาเป็นคนดีนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เออ
แต่แตงโมอ่ะไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดี ตกปุ๊บไปเลย
มาจัดให้พี่น้องเอาไปทำมาหากินครับผู้ใดที่กำลังมองหารถใหม่สภาพป้ายแดง
ครับ จ้า ครับ
ติดต่อเข้ามาเลยนะคันนี้ฟรีดาวทุกเครดิต
ฟรีดาวทุกเครดิตครับ
ฟรีดาวทุกเงื่อนไข
จ้า
จัดได้เบิดครับคุณสมบัติจะติดแบ็คลิส
ครับ อย่าติดแบ็คลิสกับพ่อ
มาไปเดี๋ยวฟังโปรโมชั่นสำหรับราคาพิเศษสำหรับพ่อพี่น้องที่สั่งจอง
อ่ะ ครับผม
X Series คันนี้
ผ่านออนไลน์เนาะ
นะ อ้าวราคาขายถูกๆเพียงแค่
ครับผม 689,000 บาทครับพี่เสม
และที่สำคัญครับออกรถคันนี้นะใช้เงินดาวเพียงแค่
ครับผม 0 บาทพี่เสมทุกเครดิตเลย
นะแล้วก็ โปรโมชั่น
ครับ
นะดอกเบี้ย 0% 12 เดือน
12 เดือน
ปีแรกตลอดทั้งปี
ครับ
นะ12 เดือนแรกพี่น้องเอาไปตั้งโต
อ่ะ 8,500 บาท
ผ่อน
ครับผม
8,500 หลังจากนั้นหมดดอกเบี้ย 0% 12 เดือนพี่น้องไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
12 เดือน 13,000 กับอีก500 บาทจ้ะ
โอ้โหแล้วก็รับชมคลิปวิดีโอนี้แคปหน้าจอมารับส่วนลดทันที
ครับผม ครับ 20,000 บาท
พอ
บ่พ่อ
เอาจองวันนี้สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับ
เอา ครับ จ้า
ไม่ต้องมานะ
ไม่ต้องเดินทางมา
บริการทั่วประเทศไทย
จ้า
นายบอยจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฟรีฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกล่องเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี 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 ฟรี
รับประกันหลังการขาย
อีก1 ปีเต็ม
พร้อมกับอยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ฟรีอีก
ไอ้โหลดจังสั้นไอ้จังซี่
ครับ ครับตะแคงค้าง ยกหลัง
<laughs> ได้เบิดได้เบิดแต่ขอแค่แลนให้มันตรงนะ
ครับ
โมเมนต์ว่าสร้างไอ้ขอมันแลนแล้วไปแข้งขางอะไรแง่งขางเดียวนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ พอห้องบอกไพ่ สีดามึงกลับอยู่เด้อ
อ้าวฝากนะครับผมช่องทางการติดต่อจองรถครับเบอร์โทรศัพท์ของไอ้เสมครับ
ครับ จ้า ครับ
นะ0984982761 ย้ำอีกที0984982761
จ้า
ครับผม
ครับผม
นะช่องทางการติดต่อครับ Facebook นะแฟนเพจเกษมรถซิ่ง
จ้า
FC YouTube Channel เกษมรถซิ่ง TikTok เกษมรถซิ่งและก็คนที่รีวิวอยู่นี่ไอ้เสมรถซิ่งคือเดิม
ครับผม ก็ รถซิ่งครับผมอ้าวสำหรับเสี่ยยะนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0854329534 0854329534 นะครับแฟนเพจเสี่ยยะบ้านท่า YouTube ส่วนตัวเสี่ยยะบ้านท่าและก็ TikTok เสี่ยยะบ้านท่าที่รีวิวอยู่นี่ก็เสี่ยยะบ้านท่านะครับผม
นะแล้วก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ไปครับนะแชร์คลิปวิดีโอนี่
จ้า ครับผม
พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอามูญาติโหโกติกา
ครับผม
มาจอง
ที่บางสกุลหาแล้วที่ยังประท่านบางสกุลก็ตามแต่
เอาค่าขนมไปเด้อ
5,000 บาท
โอเคหูเรื่องแค่ไปรับ
ครับผม จ้า
5,000แค่ซื้อไม่ได้เสียตังค์แล้วสู
แมนแช่ไป
นะ ค่าเน็ตน้อยเดียวแช่เนี่ย
แช่ไปเถอะปวดผู้อุ้ยแต่ค่าเนี่ยน้ำต้องหา1,000 บาทพี่เสียมโอ้
เงินจองไม่ต้องเสียบัตรประชาชนใบเดียว
ตาย ไม่ต้องเสีย ครับผม
โอเค X-Series รถบ้านปี 21 ไม่หมื่นโล
ครับ 10,000 โล
ฟรีดาวผ่อนเริ่มต้น 8,500 ครับพี่น้องแก้ว
เจ้า